สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับจะเป็นงานเกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับเดินเป็นปลั๊กไฟนะครับ ก็จะมีหลายเส้นนะครับผมตัวนี้ผมจะต้อง ถ่ายเก็บเอาไว้ก่อนนะครับว่าสายเส้นไหนมา จ้ำกับจุดไหนนะครับผมแต่ผมลืมนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ YouTube นะครับที่ทำให้ผมมีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลนะครับผมก็จะไล่ก่อนนะครับว่าจากเบรกเกอร์จุดนี้นะครับนี่ครับไฟมืดนิดนึงครับ มันจะไปจุดไหนนะครับอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเยอะ เยอะมากครับผมเพราะว่าผมจะติด ตัวควบคุมทั้งหมดนะครับก็จะเป็นไฟ หัวเตียงโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะมีทีวี2เครื่องแล้วก็พัดลม2ตัวนะครับผมที่ผมจะทำเปิดปิดบนหัวเตียงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นสวิตช์ไฟ2ทางนะครับผม อันดับแรกผมจะไล่ไฟให้ดูก่อนนะครับนี่จากจุดนี้ครับสายมิเตอร์แปลงสายนะครับให้มันยาวๆนะครับจ้ำจุดนี้ก่อนครับ ผม mark เอาไว้แล้วนะครับเป็น1 1 ต่อ 1นะครับ1.1นะครับผมนี่ครับจะดังติดๆทีนี้เราก็มาไล่ดูครับว่า 1.1 อยู่จุดไหนนะครับ นี่ครับผมจะถ่ายเก็บไว้นะครับ 1.1 คือเส้นนี้นะครับนี่ครับผม ส่วนเบอร์1นะครับเบอร์1จุดนี้นะครับ เบอร์1ก็จะมาเป็นของ เส้นหัวเตียงนะครับ นี่ถ้าเป็นสวิตช์2ทาง เบอร์1ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับผม ส่วนเบอร์2นะครับเบอร์2ผมจะไล่ไปเลยครับผมถ่ายเก็บไว้นะครับผม เบอร์2ก็จะเป็นจุดนี้นะครับนี่ครับ บนหลังคา ไฟด้านซ้ายมือผมนะครับแล้วก็ 2.2 เนี่ยก็จะเป็นของฝั่งนี้นะครับ นี่ครับสายสีฟ้า 2.2 เหมือนกันนะครับ เป็นฝั่งนี้ส่วน หมายเลข3นะครับ3เนี่ยจะเป็นสีฟ้า4จะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมตัวนี้จะเป็น3กับ4นะครับเดี๋ยวไปหาดูครับ อ๋อ3กับ4 3จะเป็นเส้นนี้นะครับนี่สีฟ้านะครับผม ส่วน4จะเป็นสีน้ำตาลครับตัวนี้เป็นทีวีนะครับ2เครื่องนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกเส้นหนึ่งครับผมจะไล่เก็บไว้นะครับผม เผื่อเวลาผมซ่อมเวลา service ผมจะจำไม่ได้นะครับ ส่วนเบอร์5เบอร์5จะเป็นเส้นนี้นะครับเบอร์5กับ เบอร์6อยู่ไหนครับเดี๋ยวหากันครับ อ๋อเบอร์5จุดนี้นะครับผม สงสัยกระดาษหลุดใช่ครับผมทำกระดาษหลุด นี่ครับเบอร์5จุดนี้นะครับเป็นตัวนี้จะเป็นพัดลมนะครับพัดลมติดผนังนะครับตัวนี้เป็นเบอร์6นะครับผม ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอปลั๊กไฟมาต่อครับ เดี๋ยว mark ใหม่นะครับเพราะกระดาษปลิวหายนะครับผมเบอร์6 โอเคครับผมเดี๋ยว ปลั๊กมาเดี๋ยวมาทำสำเร็จก่อนนะครับผมโอเคครับ โอ้แสงมืดมากนะครับผมเดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับว่า ตัวนี้เป็นไฟเข้านะครับแถวแรกนะครับผมเดี๋ยวผมไล่แถวที่2ดูนะครับว่ามันมาจากจุดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไล่ดูครับผมจะลองคีบดูก่อนนะครับ คีบไม่ได้อ๋อตัวนี้คีบไม่ได้นะครับผมเดี๋ยว ต้องหาคนจิ้มนะครับผมเดี๋ยวอย่างนี้มันจะต้องคีบอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปคีบ ฝั่งตัวนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นงานแอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะคีบสายไว้ก่อนนะครับเพื่อจำได้ ขออภัยมุมกล้องนะครับหมุนไปหมุนมานะครับถ่ายคนเดียวนะครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับงาน ผมเพิ่งทำช่องนะครับก็เลย ยังไม่ค่อยมีคนช่วยถ่ายสักเท่าไหร่นะครับ คีบไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวอีกปลายทาง เราค่อยมาหาตรงจุด ในตู้นะครับผมนี่ครับ เราค่อยมาหาในนี้ครับเดี๋ยวเราจะ mark ไว้ก่อนนะครับว่าเป็น ตำแหน่งที่เท่าไหร่ผมจะให้เป็นตัวนี้เป็น1 2 3 4 5 6นะครับผมเดี๋ยวลองไล่ดูครับ ไม่มานะครับผมไม่มายังไม่มานะครับ ตรงไหมครับอ๋อไม่ตรงนะครับผมขออภัยครับเอาใหม่นะครับปรับไม่ตรงนะครับเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น งานแอร์นะครับผม งานแอร์เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่3นะครับผม งานแอร์เป็นตัวที่3นะครับ เดี๋ยวไปดูเส้นต่อไปนะครับ เป็นตัว เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาไล่ไฟใหม่นะครับกันลืมนะครับผมตัวนี้เป็นไฟเข้านะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัว แอร์นะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็ ตัวสีเขียวจะเป็นปลั๊กไฟนะครับผม สีเขียว1 2 3 4 5ตัวที่5เป็นปลั๊กไฟนะครับ ส่วนตัวที่6นี่เป็นไฟของ ตัวนี้นะครับเป็นไฟของตู้เย็นนะครับผมตัวที่6ตัวสีดำนะครับผม ส่วนสีส้มนี่จะเป็นไฟเกี่ยวกับทีวีนะครับตัวนี้ครับทั้งหมดครับพวกทีวีพัดลมหัวเตียงนะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอปลั๊กไฟมานะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปต่อนะครับผมก็ครบแล้วนะครับ ไฟเข้านะครับผมตัวแรกนะครับผมแล้วก็เป็นแอร์นะครับสีแดงแล้วก็เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม สีส้มนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็น ไฟตรงทีวีนะครับพวกทีวีพวกพัดลมนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ ปลั๊กไฟภายในบ้านนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นไฟของตู้เย็นนะครับผม เส้นนี้นะครับโอเคครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดิน line main เข้ามาใส่อีกทีนึงนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยังเหลืออีกหลายงานนะครับ ตีฝ้าอีกครับผมแล้วก็ ติดแอร์แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับผม โอเคครับ